สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแต๋น พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Pkbee Lifestyle ยอดวิวลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ข้อมูลวันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 คลิปเดียวทะลุแสน ติดตามกันได้เลยครับ คลิปแรก โอมและผองเพื่อน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม โอมและผองเพื่อน ยอดวิว 40,515 ครั้ง ยอดไลค์ 4,500 ไลค์ รถป้ายแดงมารอลุงแล้ว แฮชแท็กมนต์โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ รถป้ายแดงมารอลุงแล้ว ยอดวิว 34,847 ครั้ง ยอดไลค์ 3,700 ไลค์ น้ำมนต์ซ้อมเดินแบบครั้งแรกลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม น้ำมนต์ซ้อมเดินแบบครั้งแรกลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ คลิปนี้ละครับ ดังทะลุแสนครับ ยอดวิว 115,578 ครั้ง ยอดไลค์ 7,500 ไลค์ ใครจะล้างจาน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์โอม แฮชแท็กม่วนคัก ใครจะล้างจาน ยอดวิว 13,641 ครั้ง ยอดไลค์ 2,200 ไลค์ อาหารว่าง แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ อาหารว่าง ยอดวิว 30,666 ครั้ง ยอดไลค์ 3,300 ไลค์ จากคลิปที่โพสต์ครั้งล่าสุดจำนวน 5 คลิป ยอดวิว 221,620 ครั้ง ยอดไลค์ 21,200 ไลค์ คลิปสุดฮอต ทะลุหลักแสน น้ำมนต์ซ้อมเดินแบบ ครั้งแรกลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ